สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสรุป ผลลาวพัฒนานะครับ ของวันที่ 27 นะครับผม 27 พฤศจิกายน 2567 นะครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดนะครับผม ของเลขนาคราชนะครับ ของวันที่ 29 นะครับผม 29 พฤศจิกายน 2567 นะครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับ รวย รวย รวยครับผม ก่อนที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปตรงนี้นะครับผม เลขราชก็จะมาให้มาดูนะครับผม สูตรทั้งหมดนะครับที่เลขราชใช้ 4 สูตรที่บอกในคลิปนะครับ ที่แจ้งไปในคลิปนะครับ เข้าสูตรได้บ้างนะครับ นี่ครับผม สูตรที่1นะครับผม นะครับ เข้าไปที่14นะครับผมเข้าไปที่14นะครับ14 14นี้เป็นล่างนะครับ ครับ สูตรที่1นะครับ <coughs> สูตรที่2ครับ สูตรที่2ใน3งวดติดแล้วครับผม นะครับเข้าไปที่80บนนะครับผม เข้าที่80บน นะครับของวันที่29นะครับทำไว้แล้วนะครับทำไว้แล้วทั้ง2สูตรนะครับเดี๋ยวนะครับจะมาดูกันว่านะครับ เป็นอย่างไรนะครับ สูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับผมเข้าต่อเนื่องนะครับผม ที่งวดที่แล้วนะครับผม หลุดไปนะครับผมที่เข้ามาทั้งหมดนะครับผม 12 งวดไม่เคยหลุดเลยนะครับผมเพิ่งไปหลุดงวดที่ผ่านมานะครับผม งวดที่ผ่านมานั้นออก7162นะครับ เขามีสูงสุดแค่ นะครับผม ก็มีสูงสุดแค่12นะครับแต่งวดนี้ครับเข้าที่80นะครับผมเข้าที่80นะครับ ดีใจ FC ด้วยนะครับเข้า3สูตรนะครับผม สูตรที่ไม่เข้านะครับผม สูตรไม่เข้าคือสูตรนี้ครับสูตรที่3นะครับผมนะครับ ผิดมาแล้ว4งวดซ้อนนะครับ ทั้งที่แต่ก่อนเข้าดีมากนะครับผมเข้าดีมากนะครับ ผม สถิติเหล่านี้จับมานะครับตั้งแต่วันที่28ตุลาคมนะครับ4งวดซ้อน นะครับก็จะใช้3สูตรนี้แต่ว่าเลขราชจะทำสูตรที่เข้าตัวนี้นะครับผม นะครับสูตรที่เข้าตัวนี้ก็คือสูตร ที่นะครับ เข้าตัวนี้นะครับ3สูตรเลขราชจะคัดมานะครับ งวดต่อไปเลขราชจะใช้สูตรนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ต่อไปเลขนาคราชจะใช้สูตร ที่1นะครับผมสูตรที่1ที่เข้า14นะครับผม นะครับเพราะสูตรนี้เริ่มเข้านะครับจะใช้สูตรนี้เป็นสูตรที่1นะครับผม แต่ว่านะครับ3สูตรก็จะให้ดูนะครับผมจะมาเช็คกันก่อนนะครับ ว่า วันที่27นะครับเลขราชให้อะไรไว้นะครับ วันที่27นะครับสูตรนี้เป็นสูตรเดี๋ยวนะสูตรที่ ตัวนี้น่าจะเป็นสูตรที่4นะครับเลขข้างล่างทำไว้สูตรที่4ใช่ครับลงไว้เลยนะครับสูตร4ส4นะครับผม นะครับ จับวินแล้วนะครับผมเลขราชนะครับ เน้นไปที่0นะครับตอนแรกตรงนี้เลยครับเน้นที่0นะครับ ก็จะได้4ชุดนะครับ60 70 80 90นะครับผมนะครับ เน้นล่างกันบนนะครับรูด0เห็นไหมครับรูด0นะครับ เน้นมาแล้วก็คือ60 70 80 90กัน50นะครับ หลักร้อยนะครับ6 8 0 8 6 7หลักร้อยหลุดนะครับผลที่ออกนะครับผม4ตัวบน3ตัวบนออก480นะครับ480นะครับ ล่างออก14นะครับผม นะครับ ก็เข้าไปที่80บนนะครับ2สูตรแล้วเข้า14ล่าง1สูตรนะครับผม อันนี้นะครับสูตรที่เป็นเข้านะครับ สูตร4นะครับผมสูตร4สูตรที่4 สูตรที่4คือสูตรนี้นะครับผม นะครับ งวดนี้ทำไว้แล้วนะครับแต่ว่านะครับเลขล่างไม่ได้เอามาลงให้เพราะว่า นะครับดูตัวเลขแล้วมัน นะครับ อาจจะมาล่างได้นะครับอาจจะมาล่างมาบนได้แต่เลขล่างไม่ได้ทำให้นะครับถ้าสนใจก็แคปหน้าจอไว้สูตร4นะครับ ตัวนี้เป็นสูตร4แคปหน้าจอไว้นะครับผมเลขล่างทำไว้แล้วนะครับ ส่วนสูตร3นี้นะครับเลขล่างก็ทำไปแล้วนะครับแต่มันผิดมาแล้ว4งวดซ้อนนะครับเลขล่าง จะเบรกไว้ก่อนไม่แสดงให้ดูนะครับ มาดูสูตรที่เข้านะครับผมเข้าล่าง1 4นะครับผมก็คือสูตร1นะครับผมสูตร1เลขล่างจะมาทำให้ดูวันนี้นะครับแต่ก็ทำไปแล้วนะครับผมนะครับ ทำไปแล้วนะครับ เป็นสูตร1นะครับผม แล้วก็สูตร2นะครับผม สูตร2นะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผม3งวดติด นะครับสูตร2 FC ก็จะสงสัยทำไมเลขลาดไม่ใช้สูตร2ล่ะ พอดีนะครับไล่สูตรทั้งหมดนะครับไล่สูตรทั้งหมดนะครับ ไล่สูตรทั้งหมด นะครับ ไล่สูตรทั้งหมดที่เกี่ยวกับ4ชุดนี้นะครับที่เกี่ยวกับสูตร4ชุดนี้นะครับ นะครับผม นะครับ นี่นะครับผมที่เกี่ยวกับ4ชุดนี้ นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องนะครับ เลือก1สูตรมาทำให้ดูก็คือสูตรนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูเลยครับว่านะครับเลขลาดวางอะไรมาให้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นะครับ เลข นาคราช ลาวพัฒนานะครับผม วันที่29 พยนะครับผม67นะครับ ผลที่ออกนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ ใช้สูตร1นะครับวันนี้สูตร1นะครับ6 4 1 4 8 0นะครับ สูตรหนึ่งนะครับผมหน่วยบวก7ครับ1,002 ครั้งนะครับผม นะครับ นับเพิ่มอย่างละแต้มนะครับ2 3 4 5นะครับ จับคู่นะครับผม27 37 47 57บนล่างนะครับผม28นะครับผม38 48 58นะครับ29 39 49 59นะครับ เดี๋ยวเล็กลัด ลบตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ FC มาจากสูตรนี้นะครับ ทีนี้นะครับผม เด่นตัวใดนะครับผม ล่างนะครับผม ล่างบนนะครับผม เด่นไปที่นะครับผม เด่นไปที่นะครับ039นะครับ เด่น ไปที่039เพราะนั้นในนี้นะครับผม039มีตัวไหนครับ เอาเฉพาะที่มี0มี3มี9นะครับ นี่นะครับผม นะครับทีนี้ชนเด่นนะครับ ชนเด่นนะครับเลขลาดก็จะ mark ให้เลยนะครับ mark ให้ก่อนที่จะดึงลงมาสรุปนะครับ ในสูตรนะครับผม นะครับ ในสูตรนะครับชนเด่นมากที่สุดก็คือ นะครับ3กับ9นะครับ นะครับ สรุปนะครับผม รูด บนล่างนะครับ สรุปรูดบนล่างนะครับผม รูด3กับ9นะครับ2ตัว3ครับมีตัวใดครับผม9มีตัวใดครับผม นะครับ ตามนี้ก่อนนะครับเอาตามนี้ก่อน นะครับ แต่ในสูตรนะครับชนบนล่างนะครับผมเลขล่างจะยก3นะครับมาก่อน นะครับค่อยมาเอาตัวในสูตรที่1มี03 43 53นะครับ มาดู3ก่อนครับชนตัวไหนครับ03 43 53ก็เพิ่มเข้าไปครับตรงนี้ครับ37 38 39 73 83 93นะครับผม3มีทั้งหมด6ตัว9ครับ9ในนี้นะครับผมเอาตรงนี้ก่อนนะครับ09 49 59 39นะครับ ชนตัวไหนบ้างครับ29 39มีแล้ว49 59นะครับ ทีนี้นะครับ เน้นในสูตรแสดงว่า9มีเยอะกว่า เลขล่างก็จะเน้นไปที่9นะครับเน้นที่9ชนในสูตรทั้งหมดนะครับกับชนกับสูตรนี้เน้นไปที่93นะครับ93 94 95นะครับ43เอาตัวเน้นก่อนนะครับเอาตัวชนเน้นก่อนนะครับ เลขนาคราชก็จะวงให้นะครับ43 93 39 59 49นะครับผม นะครับ ก็จะเหลือนะครับผม เน้น คัดแล้วนะครับผม3เหลือ43เหลือ93 9เหลือ39เหลือ49เหลือ59เหลือ5คู่เจาะนะครับบนล่าง นะครับผม บนล่างนะครับ รอผลครับผม นะครับ ใช้สูตรหนึ่งนะครับผมวันที่29เป็นบนล่างนะครับผม มาดูฟังสรุปนะครับเลขราชอธิบายฟัง เลขนาคราชลาวพัฒนาวันที่29พฤศจิกายน2567นะครับ เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับนะครับผม นะครับ เพิ่มศูนย์เข้าไปด้วยตัวหนึ่งนะครับผมเพราะมันมีเด่นศูนย์แต่นี้ไม่มีนะครับผม นะครับทำให้มันถูกต้อง นะครับ390นะครับผม390คู่เจาะนะครับคู่เจาะมีทั้งหมด12คู่ นะครับผม27 37 47 57 28 38 48 58 29 39 49 59นะครับผม ทีนี้มันชนไปตามสูตรนะครับตัวรูดทั้งหมด3 9 0นะครับมี3กับ0เหลือ3กับ0นะครับเหลือ3กับ9นะครับเหลือ3กับ9นะครับ เน้น9ลอง3นะครับผม เน้น9ลอง3นะครับ นะครับ เน้น9ลอง3นะครับผม บนล่างนะครับผมเน้น9ลอง3ทีนี้มาดูครับผม3มีตัวใดนะครับผม นะครับ3นะครับ ในสูตรมีแค่3 7 3 8 3 9นะครับผม7 3 3 8 3 9 0 3 4 3 5 3คือชนในสูตรทั้งหมดนะครับโดยส่วนมาก 9ครับ ในสูตรทั้งหมดโดยส่วนมากชนไปที่90 39 29 49 59นะครับมาชนตรงนี้น้ำหนักเลยต้องเน้นไปที่นะครับเน้นไปที่9นะครับ บนล่างนะครับ เมื่อนำมาคัดสูตรที่ชนกันในสูตรนี้กับสูตรหลังบ้านนะครับคัดแล้วนะครับ3ชนไปที่43 93นะครับ เมื่อชนไปที่93เราจะเห็นได้ว่านะครับผม นี่ครับ3993ชนกันนะครับเนี่ยครับ นะครับผม เหลือทั้งหมด5คู่นะครับ43 93 39 49 59แต่มี2คู่ที่เป็นตัวกลับเพราะนั้นมีเหลือแค่4คู่นะครับ4คู่นะครับผมเหลือแค่4คู่ ก็คือ3993นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผม อันนี้คือคัดแล้วนะครับผมก็พิจารณาด้วยนะครับในสูตรเต็มกับสูตรคัดนะครับ เอาละครับผมทุกท่านแคปหน้าจอไว้นะครับ เลขลากก็ลงคลิปเดียวนะครับลงคลิปเดียวนะครับผม ขอให้โดนขอให้มานะครับผม นะครับเพราะว่าเลขนาคราชนะครับผม ไม่อยากทำหลายคลิปนะครับผมสูตรก็โชว์ให้ดูหมดแล้วนะครับว่าสูตรใดเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ สูตรหลังบ้านนะครับที่ทำไว้ตลอดมี4สูตรนะครับที่ลงดูให้ดูใน YouTube นะครับ แต่ที่ไม่ได้ลงนั้นเยอะแยะนะครับผมแต่จะใช้4สูตรนี้นะครับวันนี้ใช้สูตร1นะครับ วันที่25นั้นใช้ สูตร4นะครับผมสูตร4เข้าไป80บน สูตร1ตรงนี้นะครับ สูตร1ตรงนี้นะครับ วันที่25นั้นเข้าไปที่ สูตร1เข้าไปที่นะครับเข้าไปที่14นะครับ เป็นสูตร1นะครับ เอาละครับผมแคปหน้าจอไปครับผมท้ายนี้ขออวยพรทุกท่านโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ